เขายาวพร้อม
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน มื้อนี้ก็วันที่ 11 แล้วเนาะครับเนาะเดือนมกราคมพ.ศ. 2565 ครับผม มื้อนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว ตามคำเรียกร้องของ FC เนาะครับเนาะ
แจ้งเขาซะว่า
FC ฮั้วเฉ่าเย่าเนี่ย เรียกร้องมาว่าอยากเบิ่งงัวท้องเนาะครับเนาะ หาแม่ท้องๆไว้ให้แน่ว่าท่านครับนี่แหละครับ แม่หนึ่ง ท้องนะครับเด้อแม่นี่รับประกันท้องเนาะครับเนาะ เป็นงัวคลิปใบหูดำดีครับผมคอเข้าดำดีเนาะครับเนาะ ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเข้าไปหาไงครับแม่นี่ เป็นงัวสาวลูกแรกนะครับเด้อผสมไว้ท้องแรกเนาะครับเนาะแม่นี่ นี่แหละครับ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิเปิดให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งอยู่ สี่ตัวนะครับเด้อท้องทุกตัวนะครับเนาะ นี่นะครับแม่หนึ่ง เปิดไว้ตัวละ 37,000นะครับเด้อ 37,000นะครับเนาะนี่ตัวนี้ครับผมนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง 37,000ครับผม 35,000นี่กระท้องคือกันครับ 35,000สองตัวนี้นะครับเด้อ ท้องทุกตัวรับประกันท้องเนาะครับเนาะหัวหางหลายครับผม นี่ครับ ชุดนี้ตัวละ 35,000นี่แหละครับ 35,000พร้อมส่งเนาะครับเนาะเหมาไปทั้งสี่นี่ เหมาไปสี่ได้แปดนะครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยเนาะครับเนาะงัวชุดนี่ท้องทุกตัวครับผมนี่ครับแม่หนึ่ง แม่นี่ ชุดนี้ก็ตัวละ 37,000ครับผม ตัวนี้สาวท้องแรกเนาะครับเนาะลูกแรกท้องแรกครับนี่คลิปใบหูดำดีครับนั่นนะครับ คอเขาดำ ความสูงประมาณ135นะครับเด้อ แม่นั่น37 38อยู่ครับผมแตกต่างที่เฉดสีเนาะครับเนาะ เปิดไว้นะสองตัวนี้ตัวละ 37,000นะครับเด้อรับประกันท้องทุกตัวเนาะครับเนาะงัวสี่ตัวนี่ ประกันท้องทุกตัวครับผมนี่นะครับตัว ชุดนี้ก็ตัว 35,000นะครับเด้อชุดนี้เนาะครับเนาะ ตัวละ 35,000ครับผม เหมาไปชุดนี้ก็ ซื้อสองได้สี่ครับคือว่าอยากเหมาไปทั้งสี่เลยก็ซื้อสี่ได้แปดครับผม บ่ได้สมยากเนาะครับเนาะ รอกินน่องสี่น่องเลยครับนี่ นี่ครับสี่ตัวนี้เนาะครับเนาะซื้อสี่ได้แปดครับผม ซื้อสองได้สี่ซื้อหนึ่งได้สองครับผม ซื้อสามได้หกครับนี่หัวจะย่อรับประกันให้เลยเนาะครับเนาะ ด้านขาทกขาถอนบ่มีครับผมหางมกหางดอกบ่มีเนาะครับเนาะ นี่นะครับ แฟนเพจแฟนคลับเรียกร้องมาหลายครับมัน หัวบีกนี่ใส่นี่เนาะครับเนาะ คลิปนี้คือสีเบิ้งยางจูใจอยู่ครับคือสิ่งของทางเลือกแน่อยู่เนาะครับเนาะ งัวราคาย่อมเยาราคาเบาๆซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อสองได้สี่ ซื้อ3ได้6ซื้อ4ได้8ครับนี่ คุ้มแสนคุ้มครับผมขั้วหางเพิ่นหลายนะครับเด้อพุ่นนะครับขั้วหางเพิ่น หางหลายเป็นหลายบ้านหางมาครับ แต่ละตัวนะครับเนาะ พุ่นนะครับแม่นี่ก็ได้ ใหญ่ยาวสูงดีเนาะครับเนาะแม่นี่ แต่ว่าที่แตกต่างเฉดสีถ้าสีแดงก็อยู่ที่ประมาณ 45,000ถึง 50,000นะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นงัวขาวก็เปิดไว้เบาๆครับผม 37,000 ซื้อ1ได้2ซื้อ2ได้4ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันครับซื้อ2ได้4เนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันเลยแม่นี่ลูกแรกครับ แม่นี่ก็ลูกตัวที่3ครับที่สมไว้นะครับเด้อ มอไปทั้งเบิดคุ้มแสนคุ้มครับผม ในด้านจัดส่งกับฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าแล้วครับผม คือเก่านะครับ สั่งฮั้วเฉ่าเย่าฮั้วเฉ่าเย่าก็ส่งให้คือเก่านะครับ ที่สำคัญกว่านั้นมันอย่างนี้ครับฟรีเนาะครับเนาะ บ่ได้เสียเงินค่าขนส่งอีกบ่ได้เสียเงินค่ารถอีกเนาะครับเนาะ ดีหม่องนี้นะครับ ทั่วภาคอีสานนะครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีเลยเนาะครับเนาะ ทั่วภาคอีสาน เอาใจคนภาคอีสานแน่เนาะครับเนาะ เอาใจแฟนเขียดแฟนครับทางไกลก็คือ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ เนี่ยครับแฟนเพจแฟนครับ ซื้อซี่อยากได้ แปดเลยกันนี่นะครับชุดนี้เนาะครับเนาะได้การครับผมนี่ ว่าไม่ผิดหวังครับ ผู้ตัวละ35,000ครับผม ซื้อสองได้สี่37,000ครับผม นี่นะครับ แม่นี่ที่สำคัญก็คือเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับเด้อ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเฮาไปหาเงี้ยครับแม่นี่ เป็นตะเบิงเอาอยู่ครับผมเป็นตะพิจารณาอยู่เนาะครับเนาะ ซื้อสี่ได้แปด เบิดเท่านั้นครับทางคุ้มค่า หายากเนาะครับเนาะนี่แหละครับหายากมาได้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ดันด้นพามาพ่อจนได้เนาะครับเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองซื้อสองได้สี่ซื้อสามได้หกซื้อหกเอ้ยซื้อสี่ได้แปดโอ้ งัวอยู่ฝูงมาเด้อครับเด้อ รับประกันท้องทุกโตครับผม นี่แหละครับชุดนี้นะครับเด้อ ถึงดำพี่ก็ดำสะอาด งัวอยู่ฝูงอ่ะนี่แหละครับ ที่ออกสไตล์นี่เลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าสองสาวนี่เพิ่นเชื่องแน่ครับผมเชื่องอยู่นะครับเด้อสองสาวนี่ แต่ว่าคุ้มครับผม ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เนาะครับเนาะคุ้มแสนคุ้มครับนี่งัวชุดนี่ ขาถกขาถอนหางหมกหางดอกรับประกันให้ทุกตัวนะครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันเนาะครับเนาะ ที่ดีกว่านั้นก็คือรับประกันท้องให้พร้อมทุกตัวเนาะครับเนาะ ที่ดีกว่านั้นก็คือแฟนเพจแฟนคลับเหมาไปทั้งสี่นี่ลดให้พิเศษแถมส่งให้ฟรีอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ซื้อเป็นหนึ่งก็ลดได้คือเก่าครับผมซื้อสองลดได้หลายครับผมซื้อสามแห่งลดได้หลายเนาะครับเนาะเหมาไปทั้งสี่แห่งลดได้หลายครับผม นี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนที่ ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะไว้วางใจฮั้วเฉ่าเย่าก็ขอบคุณหลายๆครับผม มากๆกับด่วนๆนะครับเด้อด่วนและด่วนแอนด่วนครับผม มาก่อนได้ก่อนคือเก่าครับ มาด่วนได้ด่วนสั่งก่อนได้ก่อนคือเก่าครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ มาคุ้มแสนคุ้มครับผม ซื้อ4ได้8ในระยะเวลาจ่อๆนี่แม่นี่นมบวมเด้อครับเด้อ แม่นี่นมไข่เนาะครับเนาะสาวแม่นี่ ที่คุ้มก็เป็นงัวสาวเนาะครับเนาะพูดนะครับ นมไข่จ้าจ้างนะครับแม่นี่ คือเก่านะครับ